สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลุยกันเรื่องใหญ่เลย ไอ้เจ้าไขมันหน้าท้องเนี่ยจะกำจัดมันยังไงให้เร็วที่สุด แบบที่วิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์มาแล้ว ไปดูกันเลยครับ เคยเป็นกันไหมครับ แบบเฮ้ยน้ำหนักลงแล้วนะ แต่ทำไมพุงมันไม่ยุบตามไปด้วยสักที โอ้โห มันน่าหงุดหงิดจริง ๆ นะครับ วันนี้แหละเราจะมาไขข้อข้องใจนี้กัน สาเหตุมันอยู่ตรงนี้ครับ ตัวร้ายที่แท้จริงมันไม่ใช่ไขมันนิ่มๆ ที่เราหยิบได้นะ แต่เป็นไขมันที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น ที่เรียกว่าไขมันในช่องท้อง หรือ visceral fat นึกภาพตามนะครับ มันคือไขมันที่ไปเกาะอยู่รอบๆ อวัยวะสำคัญของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นตับ ตับอ่อน แล้วเจ้านี่แหละครับที่เป็นต้นเหตุของโรคเบาหวาน โรคหัวใจ คือเป็นตัวอันตรายของจริงเลย แต่ฟังทางนี้ก่อนนะครับ มีข่าวดีมากๆเลย คือไอ้เจ้าไขมันตัวร้ายเนี่ย ถึงจะน่ากลัวนะ แต่มันกลับเป็นไขมันชนิดที่กำจัดง่ายที่สุด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่เรารู้วิธีที่ถูกต้องเท่านั้นเอง โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยที่ด่านแรก เรื่องกิน มาดูกันว่าเราจะกินสู้ไขมันได้ยังไง กลยุทธ์ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นเอง 1 คือเติมสีสันให้อาหารในจาน และ 2 จิบชาเขียวบ่อยๆ เอ๊ะ แค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำไมมันถึงได้ผลขนาดนั้น พลังแรกเลยนะครับ มาจากสีสันของผักผลไม้นี่แหละครับ ในนั้นมันมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าแคโรทีนอยด์มันคือตัวที่ทำให้ผักผลไม้มีสีสันต่างๆ แล้วก็เป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระด้วย แต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือเจ้าแคโรทีนอยด์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแค่ผิวเผินนะ มันลงลึกไปถึงระดับยีนของเราเลย พูดง่ายๆคือมันไปเปิดสวิตช์โหมดเผาไขมัน แล้วก็ไปปิดสวิตช์โหมดสะสมไขมัน โอ้โห เหมือนเราไปแฮกระบบร่างกายให้กลายเป็นเครื่องจักรเผาไขมันเลยครับ สุดยอดมาก แล้วจะหาสารนี้จากไหน ง่ายสุดๆเลยครับ แค่จำคำนี้ไว้ กินให้ครบสี พวกแครอท มันเทศ พริกหยวก ผักโขม ฟักทอง อะไรพวกนี้แหละครับ ยิ่งจานอาหารของเรามีสีสันจัดจ้านเท่าไหร่ ก็แปลว่าเราได้แคโรทีนอยด์ไปเต็มๆเลย เอาล่ะ มาถึงไอเทมลับชิ้นที่ 2 กันบ้าง นั่นก็คือคาเทชินครับ พระเอกที่ซ่อนอยู่ในชาเขียวนั่นเอง ตัวนี้แหละครับที่จะมาช่วยเราสู้กับไขมันโดยตรงเลย อันนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ มีงานวิจัยจากญี่ปุ่นเลยนะ เขาพบว่าแค่ดื่มชาเขียวที่มีคาเทชินเยอะๆ ทุกวัน ติดต่อกันแค่ 12 สัปดาห์ ก็สามารถลดไขมันในช่องท้องลงได้แบบเห็นผลชัดเจนมาก แค่ดื่มชาเขียวเนี่ยนะ โอเค เรื่องกินเราเคลียร์แล้วนะ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเสาหลักที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการออกกำลังกายครับ ถ้าอาหารคืออาวุธ การออกกำลังกายก็คือตัวคูณที่จะ boost ผลลัพธ์ให้มันพุ่งกระฉูดไปเลย ตรงเนี้ยไฮไลท์เลยนะครับสำคัญมากๆ มีงานวิจัยเขาสรุปมาเลยว่าถ้าจะลดน้ำหนักโดยรวมเนี่ยคุมอาหารอาจจะเห็นผลเร็วกว่า แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือเจาะจงไปที่ไขมันในช่องท้อง การออกกำลังกายคือคำตอบที่ดีที่สุดครับชนะขาดเลย มีงานวิจัยหนึ่งที่ผลลัพธ์มันแบบว้าวมาก คือเขาให้คนปั่นจักรยานแค่ 45 นาที สัปดาห์ละ 2 ครั้งเองนะ ทำแบบนี้แค่ 2 เดือน ปรากฏว่าไขมันในช่องท้อง ลดลงไปเกือบครึ่ง เกือบ 50%เลยนะครับ โอ้โห แล้วที่พีคไปกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือไขมันในท้องมันหายไปเยอะมากนะ แต่น้ำหนักบนตาชั่ง แทบไม่ขยับ นี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะย้ำเลยว่า เลิกยึดติดกับตัวเลขบนตาชั่งได้แล้ว การที่หุ่นเราเปลี่ยนไปน่ะสำคัญกว่าเยอะ โอเค แล้วคำถามยอดฮิตเลยก็คือ ต้องออกกำลังกายแบบไหนล่ะ แบบไหนดีที่สุด จากข้อมูลทั้งหมดนะครับ สรุปได้เลยว่ามี 2 แบบที่ได้ผลดีที่สุดในการจัดการไขมันช่องท้องโดยตรง 1 คือคาร์ดิโอความเข้มข้นสูง หรือ Vigorous Aerobic 2 คือ HIIT หรือการออกกำลังกายแบบหนักสลับเบา ส่วน weight training ก็ยังสำคัญนะสำคัญต่อกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเป้าหมายหลักคือพุงเน้น2อย่างแรกนี้เลยครับ เอาละครับ เรามาถึงส่วนสุดท้าย และอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ มันคือกุญแจที่จะตัดสินเลยว่าเราจะทำสำเร็จในระยะยาวได้หรือเปล่า นั่นก็คือเรื่องของวิธีคิดครับ อ่ะ ลองคิดภาพตามนะครับ ระหว่างมีตาราง HIIT ที่ perfect สุดๆ เลย แต่เราทำได้แค่เดือนละ 2 ครั้ง เพราะมันเหนื่อยมันฝืน กับอีกแบบคือแค่เดินเร็วๆ ที่เราชอบทำได้เรื่อยๆ ทุกสัปดาห์ คิดว่าแบบไหนจะเห็นผลมากกว่ากัน คำตอบมันชัดเจนมากครับ ความสม่ำเสมอ ชนะความสมบูรณ์แบบเสมอจำคำนี้ไว้เลยนะครับ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดไม่ใช่แบบที่โหดที่สุด แต่คือแบบที่เราทำได้เรื่อยๆทำได้ตลอดนั่นแหละครับ ดีที่สุด แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราออกกำลังกายหนักพอหรือยัง มีวิธีเช็คง่ายๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยครับ เรียกว่า talk test คือถ้าเรายังพูดเป็นประโยคได้อยู่แต่เริ่มหอบ อันนั้นคือระดับปานกลาง แต่ถ้าแบบพูดได้แค่2-3คำแล้วต้องหยุดหายใจ นั่นแหละครับ คือความหนักระดับที่ใช่เลย และนี่คือข้อดีสุดๆ ของการออกกำลังกายเลยนะครับ คือผลลัพธ์ของมันนะตรงไปตรงมามาก ยิ่งทำมาก ยิ่งได้มาก ทุกๆ นาทีที่เราขยับ ทุกๆ หยดเหงื่อที่เสียไป มันไม่เคยสูญเปล่าครับ มันจะเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ให้เราเห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะ ไม่ต้องไปอดอาหารแบบหักโหมเลยครับ แค่เน้นขยับให้มากขึ้นทีละนิดๆก็พอ นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อก ให้เรากำจัดไขมันในช่องท้องได้เร็วขึ้นจริง ๆ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ